ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็วันที่สามแล้ว มกราคมกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ปีนี้กุมภาพันธ์น่าจะมียี่สิบแปดวันนะครับ ก็คงจะเร็วอะเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็หมดเดือนอีกแหละนะครับ <laughs> มันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ท่านทำอะไรอยู่นะครับ นะครับอย่างเราทำความดีเนี่ยเราสวดมนต์ทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็เหมือนเราเราสะสมอริยทรัพย์ครับ เป็นของเฉพาะตัวด้วยอย่างผมทำผมก็ได้ ใครทำใครก็ได้นะครับ เราไม่ทำเราก็ไม่ได้หรอกอย่าง มันเหมือนเรากินข้าวอ่ะเราไม่กินข้าวมันก็ไม่หายหิวนะครับ ดังนั้นเราต้องฝืนทีแรกมันทำยาก พอทำไปเรื่อยๆมันก็จะติดเป็นนิสัยถ้าเราไม่ไม่ ไม่ทำ มันแล้วเนี่ย พอถึงเวลามันก็นึกมันต้องทำเพราะเราทำทุกวันไงอย่างผมเนี่ยตีสี่มั่ง ตีห้ามั่งตื่นขึ้นมายังไงก็ต้องสวดไม่สวดไม่ได้ไม่รู้เป็นไงไม่สวดแล้วมันรู้สึกมันขาดอะไรไปอย่างนึง นะครับเราทำจนขนาดที่ว่ามันเป็นนิสัยแล้ว เราก็ ถือว่าเป็นการสะสมอริยทรัพย์นะครับ ผมไม่รู้หรอกชาติหน้ามีไหมหรือไม่มีแต่อย่างน้อยถ้าเกิดเราทำความดีมากๆเนี่ยถ้ามันเกิดมีมี มีชาติหน้าจริง มีนรกสวรรค์จริงเนี่ย ผมว่าผมไม่ตกนรก <laughs> ผมต้องไปสวรรค์แน่นอนเพราะว่าผมทำเหตุไว้ดีนะครับเนี่ยเหตุในปัจจุบันเนี่ยไว้ดีนะครับอย่างเงี้ยสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ ทำทำประโยชน์เนี่ยอย่างแบ่งปันธรรมะอย่างเงี้ย นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ใครเชใครใจได้รู้จักผมมันถือว่าโชคดี <laughs> ไม่ใช่ว่าผม เป็นคนเก่งอะไรนะแต่ผมปฏิบัติไง ผมพยายามละอกุศลธรรมในจิตแล้วก็ ทำความดีทุกชนิดเลยไม่ไม่สนใจใครด้วย สนใจคือเราทำเพื่อละกิเลสในใจเรา นะครับเพราะฉะนั้น ใครก็ตามเหอะเข้ามาในชีวิตผมอะมารู้จักผมอะผมว่าถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าผมจะมีแต่สิ่งดีๆให้ แบ่งปันสิ่งดีๆให้ตลอดนะครับ โดยเฉพาะธรรมะเนี่ยของผมเนี่ย คือผมไม่ได้ว่าธรรมะของผมถูกต้องหรอก แต่ธรรมะที่ผมแบ่งปันเนี่ยมันจะไปช่วยลด ลดความทุกข์ในใจได้ คือผมยึดหลักที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ย คือท่านสอนแต่เรื่องความทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้นผมก็ ไม่ไม่ไปทางอื่นไปทางเนี้ยนะผมปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา แล้วผมก็ ปฏิบัติ วิปัสสนาด้วยคือการเจริญสติสติปัฏฐานสี่นะครับ ผมไปทางสายนี้แหละผมไม่ไปทางสายอื่นหรอกนะครับดังนั้นใครก็ตามนะครับเพื่อนๆคนไหนก็ตามนะได้รู้จักผมเนี่ย เหมือนรู้จัก นักปฏิบัติซึ่งมุ่งตรงต่อความพ้นทุกข์ ไม่ไปทางอื่น นะครับก็จะแบ่งปันสิ่งที่ดีให้นะครับอย่างผมออกมาพูดเนี่ย ผมก็จะพูดอยู่ในขอบขอบเขตของ ของสิ่งที่พระเจ้าท่านสอน โดยที่ความรู้จากประสบการณ์ตรงของผมเนาะ ผมก็ไม่ได้ว่าผมถูกนะ แต่ผมทำแล้วมันมันมีผลกับตัวเอง มันของพวกนี้มันมันเหมือนการสะสมแล้วมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะไปเร่งรัดไม่ได้เราจะไปแบบนั่งปุ๊บ สามชั่วโมง สงบนิ่งเข้าฌานลึกๆแล้วก็สว่างวาบเลยเงี้ย มันเหลือเชื่ออย่างนั้นน่ะมันทำมันเหลือเชื่อครับมันมันไม่สมเหตุสมผล ขนาดพระเจ้าท่านปฏิบัติน่ะต้องใช้เวลาถึงหกปีเนี่ยแล้วสะสมเอ่อ บารมีมาอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับเวียนว่ายตายเกิดเป็นมาทุกอย่างเลยกว่าท่านจะมา พบหนทางแล้วบรรลุความสำเร็จหมดกิเลสไม่ไม่สามารถคือหมดกิเลสจนไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเข้าสู่ภาวะนิพพานแบบนี้นะครับ อย่างเราอ่ะ แค่เราเรารู้หนทางแล้วเรา เรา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 รู้หนทางแล้วเราลงมือปฏิบัติเนี่ย มันจะถึงเมื่อไหร่เราไม่ต้องไปสนหรอกผมว่านะอย่างผมปฏิบัติผมก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆถ้าตายก็ตายถ้ามันเกิดมาอีกผมก็ทำอีก เนี่ยมันต้องให้ให้จิตมันตกกระแสแบบนี้ แล้วก็เวลาเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยลดละความเห็นแก่ตัวลง เราอยากจะทำเพื่อคนอื่นมากขึ้นทำแล้วมันสบายใจ แบ่งปันความรู้เอ่อแบ่งปันอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีอ่ะเราก็ให้ไปให้ไปให้ไป ให้ไปจนคือเราให้เนี่ยเราไม่ใช่ว่าให้เพื่ออะไรนะเพื่ออยากดีเด่นดังนะแต่เราให้เพื่อลดทิฏฐิมานะตัวเอง ให้เพื่อสลายอัตตาตัวตนของเราให้เพื่อลดความยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างลงนะครับเนี่ยคือคือการปลด ปลดภาระปลดพันธะทางใจออก มันเคยยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายในของต่างๆเนี่ยอย่างเหนียวแน่น แล้วก็พยายามลดละแล้วก็ให้มันเบาลง แต่ถ้าเกิดโดยโดยสติโดยธรรมชาติหรือว่า ดังเราธรรมดาเนี่ยมันทำได้ยาก มันต้องใจที่มีกำลังด้วยเพราะนั้นการฝึกสติให้ต่อเนื่องเนี่ยหรือการนั่งสมาธิการสวดมนต์เนี่ยมันช่วยทำให้ใจเรามีกำลังเมื่อใจเรามีกำลังมันก็จะทนต่ออารมณ์ยั่วยวนกระทมบีบคั้นทางทางของกิเลสได้เพราะกิเลสเนี่ยมันเกิดที่ใจนะครับเกิดที่จิต มันไม่ได้เกิดที่ร่างกายนะครับเราเราฝึกเราก็ต้องฝึกที่จิตธรรมะเป็นเรื่องของจิตครับเป็นเรื่องของการฝึกพัฒนาสติให้ให้ต่อเนื่องให้มีกำลัง จากสติธรรมดาให้กลายเป็นสมหาสติเนี่ยถ้าเราจับประเด็นตรงนี้นะเราจะไม่หลงทาง ไม่หลงทางเลยเพราะเรามุ่งตรงต่อภาวะของความปล่อยวางไง ทางใจ การคลายความยึดมั่นถือมั่นการลดอัตตาตัวตนเนี่ยลดทิฏฐิมานะเนี่ยคือการการทำให้ใจมันมันคือการทำให้ทุกปัญหาที่เกิดไม่ได้ เราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันวุ่นวายให้มันเรื่องมากไม่ต้องอาราธนา อะไรอย่างเงี้ยทำทำพิธีกรรมมันมันเป็นของเปลือกเฉยๆ ตัวจริงคือตัวการปฏิบัติ นะครับ เมื่อเธอหลีกเล้นจากความคิดปรุงแต่งเธอจะพบความสำเร็จ โลกทั้งใบเนี่ยหรือจักรวาลทั้งจักรวาลเนี่ยมันก็คือความปรุงแต่งในใจของใครของมัน มันเกิดมาจากอายตนะสัมผัสนะครับภายนอกกับภายในมันกระทบกันนะครับตากระทบรูปเกิดวิญญาณทางตาเงี้ยมันก็จะมีโลกขึ้นมาเพราะว่าโลกของใครก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ เราหลับตาปุ๊บเราก็จะมองไม่เห็นแล้ว พอลืมตาเราก็จะเห็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใช่ไหม นั่นแหละโลกของเรา โลกนี้มันคืออารมณ์ครับ อารมณ์ก็คือสิ่งที่มัน ภาวะความปรุงแต่งในใจเราอะรักเกลียดอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาท แล้วก็อะไรสุขทุกข์ทั้งหลายเนี่ยก็คืออารมณ์โลกนี้คืออารมณ์ผู้รู้แจ้งโลกก็คือผู้รู้แจ้งอารมณ์ นะครับ เราอะ มีปัญหาอยู่กับอารมณ์ ไม่ใช่มีปัญหากับใครหรอก มันมันมีปัญหากับอารมณ์ตัวเองนี่แหละอิจฉาเงี้ย เห็นเขาได้ดีกว่า ก็ริษยาเขาไม่อยากให้เขาได้ดี มันเป็นทุกคนนะไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นหรอกของพวกนี้อิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาท ความคับแค้นใจความไม่สบายกายความไม่สบายใจเนี่ยมันเป็นอารมณ์อยู่ในใจเราวันเนี้ยทุกวันวันเนี้ยวันเนี้ยเดี๋ยวนี้ทุกวันเนี้ย เราไม่ได้สังเกตกันเฉยๆตื่นขึ้นมาบางทีก็หงุดหงิดแล้ว นะครับ อย่างผมเนี่ยแม่เถียงแม่ในแม่ผมก็หงุดหงิดแล้วผมก็ใจคอก็ไม่ดีแล้ว พอเวลาแม่งอนอย่างเงี้ยนะ พอพยายามไม่เถียงเลยเดี๋ยวนี้ พยายามไม่เถียงพยายามนิ่งๆให้แกว่าไงก็ว่าไป คนแก่ บางทีพูดไปนิดนึงก็น้อยใจ หาว่าลูกเถียง ขนาดแกปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติเอ่อ อานาปานสติ ก็เดี๋ยวก็ยังมีอารมณ์พวกนี้ครอบงำผมสังเกตดูหลายครั้งแล้วผมก็มีผมก็เป็นเนี่ย ผมก็ต้องฝึก ฝึกฝึกลดความยึดมั่นถือมั่นผมก็จะไม่เถียงแล้วเดี๋ยวนี้ไม่อะไรก็เฉยๆนิ่งๆพยายามมีสติมันเกิดมาจากการสวดมนต์นี่แหละ <laughs> สวดบ่อยๆสวดประจำทุกวันอ่ะใจมันค่อยมีกำลังไงแล้วผมก็นั่งสมาธินั่งวันละห้านาทีสิบนาทีเงี้ย เนี่ยก็คือการเหมือนเราเราจะชกขึ้นชกเป็นนักมวยอะเนาะ จะขึ้นชกชิงแชมป์เนี่ยเราก็ต้องซ้อมไงถ้าเราไม่ซ้อมเราไม่มีกำลังไปสู้เขาหรอกเหมือนกันถ้าเราไม่ฝึกให้จิตมันเป็นสงบสงบแล้วมีกำลังเนี่ยเราเราเจออารมณ์ยั่วยวนอารมณ์ที่ทำให้เราหงุดหงิดเราก็จะหงุดหงิดเลย เจอเรื่องร้ายเรื่องไม่ดีเนี่ยอย่างอะไรที่ทำให้เราเป็นทุกข์วิตกกังวลอะเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เกิดมีคนในบ้านติดโควิดหรือว่า เราเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย คือความทุกข์ความทุกข์มันเกิดในใจไงเกิดจากความคิดเนี่ย ความคิดผิดเกิดจากประธานความยึดมั่นถือมั่น แล้วเวลามันคิดหรือว่ามันยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราจะไปวางมันทันทีทันใดมันไม่ได้หรอก มันวางยากผมบอกไว้เลยถ้ามันตกกระแสมาแล้วนะ อย่างมันมีเรื่องกังวลในใจลึกๆเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกจิตมาเลยนะเราจะกังวลนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเป็นทุกข์โอ้ย เอาอย่างอย่างสมมุติว่า รถจะโดนยึดอย่างเงี้ย รถที่เราใช้อยู่นะจะโดนยึดเราเราเรา เราเอาไปเข้าไฟแนนซ์มาแล้วก็ส่งทุกเดือนทุกเดือนปกติตอนที่เรามีมีเงินก็มีปัญหาหรอกเราก็ส่งถึงเดือนแล้วก็ส่ง สามพัน เจ็ดพัน ห้าพัน นะครับแต่วันแต่ว่าเกิดเกิดมันโควิดอย่างเงี้ยเราขายของไม่ได้เราไม่มีรายได้เราตกงานเงี้ย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารการกินค่าส่งรถทุกวันนี้ปัญหาใหญ่ของคนนะคือคนซื้อรถมาแล้วก็มันหาเงินไม่ทันไม่พอส่งแล้วมันก็กำลังจะโดนรถโดนยึดเนี่ยไฟแนนซ์มายึดมันโทรมาทวงเงี้ย แค่รู้ว่าเรากำลังจะสูญเสียพลัดพรากสิ่งที่เราใช้ประจำทุกวันเนี่ยเราก็กังวลแล้วทุกข์มาก บางคนเครียดจนแบบ นอนไม่หลับอ่ะ ถามว่าเอาธรรมะไปแท้แก้ตรงนั้นได้ไหมมันแก้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่เคยฝึกไง บอกอ้าวลองฟังหลวงพ่อองค์นี้เทศดี ฟังก็ฟังอยู่แต่ว่ามันใจมันไม่ยอมรับไงเพราะมันขาดการฝึกฝนมาไม่ได้ทำมาตั้งแต่ต้นไง อยู่ๆจะมาให้รู้เรื่องเลยแล้วยอมรับปล่อยปลงได้เลยปล่อยวางไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกทำแบบนั้นได้ก็สำเร็จกันหมดทั้งนั้นแหละ เอาอย่างเขาบอกว่า เออเดี๋ยวค่อยไปวัดตอนใกล้ๆตายแล้วกันเข้านิพพานตอนนั้นเลยปล่อยวางปุ๊บเลย เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไอตอนเป็นๆอยู่เนี่ยเขาด่าเรายังโมโหอยู่เลยเราจะไปปฏิบัติตอนให้มันจะใกล้ตายแล้วเข้านิพพานมันยากนะผมว่า นอกจากคนมันฉลาดมากๆเท่านั้นแหละมีต้นทุนเยอะๆเงี้ยแต่ถ้าเกิดเสมออย่างเราไม่มีทางครับ นะครับความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ทุกวันเนี่ย มันเกิดมาจาก ความคิดในใจเราอะความปรุงแต่งในใจเราความยิ่งเรายึดมั่นถือมั่นมากเท่าไหร่เนี่ยเวลามันเกิดวิตกกังวลขึ้นมาเนี่ย การที่จะคลายมันเลยมันมันยากนะ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย มันก็มันก็เลยจะกังวลวุ่นวายเนี่ยกลุ้มใจอยู่เงี้ย แต่ถ้าเราฝึกฝึกก็ฝึกหมายถึงฝึกสติฝึกจิตให้เรามันมีกำลังอย่างเงี้ยอย่างการสวดมนต์หรือการนั่งสมาธินะครับการพิจารณาธรรมเงี้ยบ่อยๆประจำประจำไปเรื่อยๆเหมือนนักนักมวยซ้อมมวยนั่นแหละมัน มันมีกำลังไงมันทนหมัดได้มันขึ้นไปชกแล้วมันก็มีคือใครเขาชกมาแล้วเราทนได้ไม่เจ็บอย่างเงี้ยเพราะมันซ้อมมาไง เนี่ยมันถึงจะพอสู้ไหว คือเวลาเราเจออารมณ์หนักๆอ่ะอย่างวิตกกังวลอ่ะอย่างเขามาทวงหนี้หรือว่าพ่อแม่ป่วยหรือว่าลูกป่วยอย่างเงี้ย ถ้าเราฝึกปฏิบัติมานะเรายอมรับตั้งแต่ต้นนะแทนที่มันจะทุกข์มากนอนไม่หลับนะ มันก็เข้าใจว่าเออโลกนี้มันเป็นแบบนี้แหละสิ่งที่เราเจอเนี่ยก็คือกรรมของเราเราเป็นคนทำไว้ทั้งนั้นแหละ ไปกู้หนี้ยืมสินมาเงินไม่พอใช้ใช้เงินเกินตัวอย่างเงี้ย พอเราหารายได้ไม่พอก็มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละทำไงได้ พอเรายอมรับในระดับหนึ่งก็คือเราก็ ไปคิดหาเงินเอา หาเงินมาใช้หนี้เขาถ้ามันไม่ทันเราก็ต้องคุยแต่ถึงที่สุดเขาไม่ยอมเขาจะยึดก็ต้องปล่อยเขายึดไปอย่าไปเสียดายมันเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีจากเป็นกับจากตายไงไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจากจากได้หมดตลอดเวลา ถ้าเรายิ่งยึดมั่นถือมั่นมากเราจะเสียดายมากแล้วเราจะวิตกกังวลและทุกข์คือทุกทุกวันนี้ที่เราเป็นทุกข์อยู่เพราะว่าเราเสียดาย เรากลัว คือเรากลัวเสียดายและกลัวเสียชื่อเสียงด้วย เคยคนมองว่าโอ้โหไอ้นี่มัน เคยเป็นคนมีเงินมาทองมาก่อนอยู่ๆแม่งไปกลายเป็นคนแบบโดนกลัวโดนถูกดูถูกละพูดง่ายๆนั่นก็เพราะอะไรเพราะอัตตาตัวตนเพราะเรามีความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราปีอีโก้ไง เราก็เลยมีความรู้สึกพวกนี้เราต้องทิ้งให้หมดพวกนี้ต้องฝึกสลายมันไปเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกรรมไง กรรมก็คือการกระทำที่เราทำมาไว้ในอดีตนี่แหละ มันเราทำมายังไงมันก็เป็นอย่างนั้นสิ่งที่เราเจอทุกวันนี้ก็คือกรรมที่เราทำไว้ เรารู้เรื่องนี้ด้วยนะมันถึงจะมันถึงจะพอวางได้นะครับ การฝึกปฏิบัติการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันช่วยทำให้ใจเราเนี่ย มันช่วยทำให้ใจเราเผชิญหน้ากับความทุกข์แล้วก็ สามารถที่จะจัดการกับมันได้ มันอาจจะแก้ไม่ได้หรอก แต่ว่าเรายอมรับได้ไง คือธรรมะเนี่ย คือทำให้จิตมันมีกำลัง คือเป็นเรื่องของการฝึกสติการเจริญสติในปัจจุบันเพื่อเอาไว้เผชิญหน้ากับปัญหาและความทุกข์นะครับ ทุกข์ก็มันก็ไม่ไกลตัวเราหรอกมันเกิดจากคนคนที่เรารักที่สุดนี่แหละ คนที่อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์ ยิ่งเรารักใครมากอะ เวลาเขาทำให้เราขัดใจ เวลาเขา เดือดร้อนเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะห่วง ห่วงหาอะไรอาวรณ์นะครับ ยิ่งเนี่ยคนใกล้ตัวที่สุดคนนอนด้วยกันทุกวันนี่แหละตัวดีเลย <laughs> ผมไม่มีใครนอนด้วยผมก็เลยสบาย ความเป็นโสดที่ดีนะ มันไม่ห่วง ไม่มีลูกยิ่งดีเลยคือไม่ต้องห่วงลูกด้วย ผมไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวกับหัวใจ เป็นคนที่ไม่มีภาระผูกพัน เกี่ยวกับ ครอบครัวเนาะมีแต่แม่คนเดียว เพราะนั้นผม ผมตั้งปณิธานไว้แล้วผมจะตาย คือไม่มีไม่มีเมียพูดง่ายๆผมอยู่เป็นโสดจนตายเลยถ้าผมสามารถที่จะบวชได้ผมก็จะบวชตอนนี้มันต้องดูแลแม่ก็ดูแลแม่ไปก่อน ก็โชคดีนะมาฟังผมอีกหน่อยไม่ได้ฟังผมหรอกถ้าเกิดเหตุปัจจัยผมพร้อมเนี่ยผมบินเลยเข้าป่าลึกเลยเข้าไปที่ในที่คนไม่รู้จักอ่ะ ผมจะไปปฏิบัติของผม ได้เท่าไหนไม่รู้แหละผมจะทิ้งให้หมดเลย ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละทรัพย์สินเงินทองแต่ตอนนี้ก็ต้องหาก่อนหามาใช้หนี้ก่อนแต่ถึงวันหนึ่งนะถ้าผมมีฐานะมีอะไรขึ้นมานะผมจะให้หมดเลยผมจะช่วยคน ช่วยคนที่เขาไม่รู้ธรรมะเนี่ย เกี่ยวกับผมผมมีโครงการเยอะถ้ามัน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 มีแล้วมันช่วยได้นะแต่ถ้าเกิดถึงที่สุดผมจะทิ้งให้หมดเลยผมไม่เอาหรอก ผมจะเข้าเข้าไปปฏิบัติไม่ให้ใครรู้จักผมด้วย กินวันละมื้อนี่แหละ ทองสตับไม่ใช้ทั้งนั้นแหละไม่เอาเลยรับไม่รับเงินรับทองเพราะผมรู้ว่าพระเจ้าท่านสอนอะไรผมจะมุ่งตรงต่อพระนิพพาน จะฝึกเท่าที่ว่ากำลังสติปัญญาผมทำได้เพราะนั้น ใครก็ตามตอนนี้ได้เจอผมก็ถือว่าโชคดีนะเพราะอีกหน่อยจะไม่เห็นผม <laughs> ต่อไปจะไม่เห็นผมอะผมจะหายวับไปเลย นะครับเพราะนั้นตอนนี้ผมพยายามที่จะทำแบ่งปันในสิ่งที่ผมรู้ ถ้าเพื่อนๆ ได้เข้ามาฟังอะ ถือว่าโชคดีแล้วนะ <laughs> โชคดีมาก โอเคครับ ก็บุญใดที่ผมได้ทำไว้ ดีแล้วเนี่ย ขอให้บุญนี้เนี่ยจงมีถึงเพื่อนๆทุกคน ขอให้เพื่อนมี ก้าวหน้า หรือว่าได้ดวงตาเห็นธรรม ได้พบหนทางแห่งความพ้นทุกข์นะครับ ฝึกสติให้เยอะๆนะครับ นะครับ ก็โอเคเนาะ สิบหกนาที อ่ะ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เออ เมื่อวาน เมื่อวานผมพูดผิดไปคำหนึ่ง water loop แบบจริงๆไม่ใช่ละ เขาเรียก hyperloop ไอ้ไอ้ที่มันอยู่ในร่อง ไอ้อยู่ใน ใน ในหลอดแล้วก็วิ่งระหว่างเมืองของอีลอนมัสก์อะ hyperloop <laughs> ผมพูดผิด อันนี้มาแก้ตรงนี้นิดนึง โอเคครับ ขอบคุณครับ